เมื่อกี้เราเรียนเรื่องอะไรกันนะ ก็ต่อเมื่อกับถ้าแล้วใช่ไหมคือประโยคเงื่อนไข แล้วก็การเชื่อมของประโยคเงื่อนไข บทกลับประโยคเงื่อนไข รู้ดีแล้วทำเป็นแล้ว ทีนี้เรามา เริ่มเรื่องการให้เหตุผลทางเรขาคณิต อันนี้จะเริ่มเข้าใกล้อันที่ จะอยู่ในบทนี้เยอะๆแล้วนะ การให้เหตุผลทางเรขาคณิตมีความเกี่ยวข้องกับ 1. คำอนิยาม 2. บทนิยาม 1 2 3 สัทพจน์โทษค่ะสัจพจน์ ถ้าสัทพจน์นั่นมันเสียงสัตว์ในภาษาไทยพี่พูดผิดนะ 4 คือ ทฤษฎีบท ก่อนอื่นมาดูก่อน ในทางคณิตศาสตร์เขาบอกว่ามีคำบางคำที่ใช้เป็นพื้นฐานในการสื่อความหมายให้เข้าใจตรงกันได้โดยไม่ต้องกำหนดความหมายของคำ คำเหล่านี้เป็นคำอนิยาม รู้ละคำอนิยามตัวที่หนึ่งคืออะไร ก็คือคำที่ อยู่ในคณิตศาสตร์นี่แหละ ที่ไม่ว่าน้องจะพูดกับใครเขาก็จะเข้าใจน้อง เพราะว่า ในคำคำนั้นอ่ะมันมีความหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วทุกคนเข้าใจตรงกัน คือน้องไม่ต้องให้นิยามกับคำนี้ใหม่ มันเหมือนมันมีนิยามมาอยู่แล้วอ่ะอนิยามไม่ได้หมายความว่าไม่มีนิยามนะ แต่หมายถึงทุกคนเข้าใจ คือมันน้องไม่ต้องให้นิยามเขาเองให้จำอย่างนั้นอ่ะคือไม่ใช่ไหมน้องไม่ต้องนิยามอ่ะคือมันเข้าใจกันทั่วถึงแน่นอนอยู่แล้วทุกคน เช่นตัวอย่างเลยก็คือจุดเส้นตรงและระนาบ ถ้าน้องๆเคยเรียนมาแล้วเนี่ยจะรู้ว่าจุดอ่ะมันก็มีนิยามของมันเอง เส้นตรงก็คืออะไรจุดอะไรจุดอะไรนั่นอ่ะจะมีนิยามของมันที่ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเป็นคำอนิยามคือน้องไม่ต้องมานิยามมันเขานิยามมาอยู่แล้ว ทุกคนในโลกนี้เข้าใจตรงกัน เช่น จุดเส้นตรงระนาบนี่แหละ ทุกคนเข้าใจตรงกันว่ามันคืออะไร น้องไม่ต้องไปอธิบายให้เขาฟัง เรียกว่าคำอนิยาม ต่อมา เมื่อเริ่มต้นกล่าวถึงเนื้อหาสาระใดหลังจากกำหนดคำอนิยามแล้ว เห็นป่ะเขากำหนดมาให้แล้วเนี่ย จะต้องให้ความหมายที่แน่นอน ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระนั้นๆ เมื่อกี้พี่บอกว่าคำอนิยามน้องไม่ต้องให้นิยามเองถูกป่ะ มันมีนิยามมาอยู่แล้ว แต่ไอระหว่างการให้นิยามของคำอนิยามนึกออกป่ะคือที่มันบอกว่าอนิยามมันไม่ได้ไม่นิยามนะ แต่เขานิยามมาให้น้องแล้ว ในระหว่างการนิยามมาให้น้องอ่ะ มันก็เลยต้องเขียนรูปนั้นให้อยู่อะไร ให้อยู่ในรูปของบทนิยาม ให้อยู่ในรูปของบทนิยามโทษค่ะเบอร์2เช่นเขายกตัวอย่าง บทนิยามของรังสีคืออะไร รังสีคือส่วนหนึ่งของเส้นตรง ซึ่งมีจุดปลายจุดเดียว รังสีมีบทนิยามแล้ว รังสีก็เป็นคำอนิยาม ใครอย่าไปสับสนนะ ขอกลับมาที่อนิยามนิดนึง ชอบมีหลายคนแบบอนิยามคำอนิยามคืออะไร อ๋อคำที่ไม่มีนิยาม ไม่ใช่ คือคำที่น้องไม่ต้องนิยาม เพราะเขานิยามให้น้องแล้ว ชัดเจนมากทุกคนเข้าใจและรู้เรื่อง ให้คิดเป็น step อย่างนี้คำนิยามเขานิยามให้แล้ว นิยามด้วยอะไร ด้วยบทนิยาม เห็นปะ อ่ะเมื่อกี้เราดูบทนิยามของรังสีไปแล้ว รังสีคือส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลายจุดเดียว ต่อมาบทนิยามของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้าง ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากและมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน อ่ะ ความหมายของมันก็คือ เช่น น้องเดินไปหาใครดีครูคณิตศาสตร์แถวภาคใต้อย่างเงี้ย เนื่องจากคำว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันเป็นคำอนิยาม อาจารย์เขาก็ต้องเข้าใจน้องเหมือนกัน ด้วยบทนิยามเดียวกันที่ว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากและมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน คำอนิยามมีบทนิยามตรงกัน น้องไม่ต้องนิยามเองโอเคนะ โอเคนะโอเคนะ คำที่สามจะขึ้นมาแล้วนะ ข้อความในบทนิยามทุกบทนิยามสามารถเป็นเขียนให้เป็นประโยคที่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อได้เสมอ เช่น ก็ต่อเมื่อมันใช้เชื่อมข้อความที่เป็นจริงนึกออกว่าจำได้ไหมทั้งเหตุและผลกลับกันเขียนถ้าเหตุแล้วผลถ้าผลแล้วเหตุเขียนกลับกันยังไงก็ยังเป็นจริง ฉะนั้นบทนิยามเป็นจริงเสมอจริงแท้แน่นอน สามารถเขียนเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อได้ เช่น อย่างไอ้บทนิยามของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเมื่อกี้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากและมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เขาเอามาเขียนเป็นก็ต่อเมื่อได้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมใดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ต่อเมื่อเห็นไหมก็ต่อเมื่อ รูปสี่เหลี่ยมนั้นมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากและมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เขียนด้วยก็ต่อเมื่อได้ เมื่อกี้พี่บอกอะไรนะ ถ้าเขียนด้วยก็ต่อเมื่อมันจะเป็นจริงเสมอใช่ป่ะ มันจะมาขึ้น คำใหม่ละ คือคำว่าสัทพจน์ สัทพจน์ของเรา คำที่3ใช่ไหม เขาบอกการให้เหตุผลในการพิสูจน์ข้อความต่างๆ ว่าจริงหรือเท็จนั้น อาจต้องใช้ข้อความบางข้อความที่ยอมรับว่าเป็นจริงโดยไม่ต้องพิสูจน์ สัทพจน์คือเป็นจริงโดยไม่ต้องพิสูจน์ เรียกข้อความเหล่านั้นว่าสัทพจน์ เราใช้สัทพจน์เป็นส่วนหนึ่งของการให้เหตุผล ไม่ใช่สัทพจน์พี่ถ้าพูดว่าสัทพจน์ สัจพจน์น้องเอาใหม่ เรียกข้อความเหล่านั้นว่าสัจพจน์ เราใช้สัจพจน์เป็นส่วนหนึ่งของการให้เหตุผล สัจพจน์ในวิชาเรขาคณิตที่น้องๆเคยใช้มาแล้วในการให้เหตุผลก็มีเช่น มีเส้นตรงเพียงเส้นเดียวเท่านั้นที่ผ่านระหว่างจุด2จุดที่กำหนดให้ นี่เคยเรียนแล้ว สัจพจน์จริงแท้แน่นอนไม่มีใครค้านได้เลย 2 เส้นตรง2เส้นที่ตัดกันจะตัดกันที่จุดเพียงจุดเดียวเท่านั้น นี่ก็เป็นสัจพจน์เห็นไหมลองนึกตามจริงมันเป็นจริงไหมล่ะ ค้านยังไงก็ค้านไม่ได้เพราะมันเป็นจริงเสมอ บทนิยามเป็นสัจพจน์นะ อย่าลืม 3 สามารถต่อส่วนของเส้นตรงออกไปได้ทั้งสองข้างโดยไม่จำกัดความยาวจริงไหมก็จริง จริงเสมอไหมจริงเสมอไม่ว่าอยู่ในโลกไหนมันก็ยังจริงอยู่ พูดให้ใครฟังใครคนนั้นก็เข้าใจ ข้อ 4 สามารถลากเส้นตรงเพียงเส้นเดียวเท่านั้นให้ผ่านจุดจุดหนึ่งที่ไม่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้ และขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้ อย่างนี้ไง มีเส้นตรงมีจุด ลากฟืบ เห็นปะลากได้เส้นเดียว โอเคนะ อันนี้ ไม่ได้สำคัญมากไม่อยู่ในบทนี้เป็นความรู้เก่านะพี่ไปเร็วๆนะ อ่ะต่อมา เขาบอกการพิสูจน์ข้อความทางคณิตศาสตร์เราจะเริ่มเข้ามาในเรื่องการให้เหตุผลแบบจริงๆจังนิดนึงละ การพิสูจน์ข้อความทางคณิตศาสตร์ที่เป็นประโยคเงื่อนไขแบ่งเป็น2กรณีคือ 1. พิสูจน์ว่ามันเป็นจริงกับพิสูจน์ว่ามันไม่จริงคือข้อ2เขาบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยการพิสูจน์ข้อความเป็นจริงนั้นจะต้องให้เหตุผลเพื่อแสดงว่าเมื่อเหตุเป็นจริงแล้วผลเป็นจริงเสมอคือเหตุแล้วผล จะเป็นจริง เหตุคือ true ผลก็ต้อง เป็นจริงเหมือนกันโดยเริ่มจากสิ่งที่กำหนดให้แล้วซึ่งก็คืออะไรเริ่มคุ้นๆยัง อาศัยบทนิยามเห็นเปล่าบทนิยามก็เป็นสัจพจน์เห็นไหม สัจพจน์ข้อความที่เคยพิสูจน์ว่าเป็นจริงและสมบัติต่างๆอย่างใดอย่างหนึ่งหรือประกอบกันมาให้เห็นเหตุผลเพื่อสรุปให้ได้ผลที่ต้องการพิสูจน์ว่าเป็นจริงอ่ะเขาพูดมายืดยาวน้องจำไปเลยง่ายๆว่า ในการพิสูจน์แบบพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงเนี่ยคือให้เอาสัจพจน์ สัจพจน์คืออะไรข้อความที่จริงเสมอมา ใช้ support เหตุผลของเราคือมาใช้อธิบายเหตุผลของเรา นะอย่างน้องมีเหตุผลน้องเถียงกับแม่อย่างเงี้ย สมมติว่า อะไรดี อ่ะ พี่นึกไม่ออกเอาเป็นว่าอย่างเช่นน้องเถียงกับใครอ่ะพระอาทิตย์ กลมอ่ะโลกกลมหรือแบนอย่างเงี้ยน้องก็รู้ใช่ไหมว่าโลกมันกลม โลกกลมจริงแท้แน่นอนเสมอ แล้วมีคนมาเถียงน้องว่าโลกมันแบนน้องก็เอาไอ้คำว่า โลกกลมเนี่ยซึ่งจริงเสมอ ไปเถียงเขา เหมือนเอาข้อความที่เป็นจริงอ่ะไม่มีใครเถียงได้ไป support ความเห็นของเราซึ่งยังไงมันก็ต้องถูกถูกป่ะเพราะว่าข้อความที่เราใช้ มันเป็นจริงเสมอเขาเรียกสัจพจน์ ต่อมาการพิสูจน์ว่าข้อความไม่เป็นจริงนั้นเรามีวิธีง่ายๆคือการยกตัวอย่างจริงตามสิ่งที่กำหนดให้หรือเหตุแต่ผลสรุปที่ได้ไม่เป็นจริงเรียกตัวอย่างว่าตัวอย่างค้าน เช่น พี่บอกว่า อะไรดีนะ อย่างนี้ อ่ะ หมาทุกตัว หมาทุกตัวขนยาวพี่พูดเนี่ย แล้วถ้าน้องจะยกตัวอย่างค้านน้องสมมติเดินเดินไปกับพี่ตามข้างถนนพี่เห็นหมาขนยาวเยอะแยะเลยพี่ก็พูดว่าหมาทุกตัวขนยาว แต่น้องบอกไม่จริง ดูตัวนั้นสิตัวนั้นขนสั้น พี่พูดก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวพี่พูดผิดถูกไหมไอ้วิธีการโต้แย้งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการหาตัวอย่างค้าน เห็นป่ะโอเคนะ อ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้มี3คำที่เราเรียนไปแล้วคือ คำอนิยาม อะไรกันคำอนิยาม สัจพจน์แล้วอะไรอีกคำหนึ่ง คำอนิยามสัจพจน์แล้วอะไรนะแล้วก็บทนิยามอ่ะคำอนิยามบทนิยามสัจพจน์เหลือทฤษฎีบทเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อนะคะอ่ะทวนนิดนึงคำอนิยามคืออะไรคือคำที่ทุกคนเข้าใจตรงกันไม่ต้องนิยามเอง ซึ่งคำอนิยามมันจะมีบทนิยามอยู่แล้ว จริงแท้แน่นอน บทนิยามจริงแท้แน่นอนบทนิยามเป็นสัจพจน์ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ
นี่คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่ เฮ้ย